อ่ะคราวนี้เราดู ปุ๊บ พอเราเข้าไปใช่ไหม เราก็ ใส่ Purity เป็นการ slow ไปด้วยลดเกราะไปด้วยลดโจมตีไปด้วยแล้วก็ สลายหมอกออก อ่ะเห็นว่ามีขีดใสตรงกลางใช่ไหม อ่ะพอเราตีใกล้หมดแล้ว อ่ะเราก็เติมไฟฟ้าเข้าไป พอตอนเนี้ยพอมันคิดหมด อ่ามันจะกระติดกระตุกแล้วก็จะมีวงวงอะไรนะ เนี่ยมันจะตกกระตุกกระตุกอย่างเงี้ย เนี่ย ใช่กะเอากะเอาดูไม่ทัน เงี้ยเราสมมติพี่ยิงไปใช่ไหม อ่ะพอมันใกล้หมดแล้ว พี่ก็เติมน้ำไป เราเติมไฟฟ้าต่อ มันก็จะกระตุกกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ไอ้มันแต่ว่าแต่ว่าอย่างน้อยมันก็นานขึ้นเห็นไหม เออคราวนี้ พอมันเป็นความมืดเราก็ ใส่ อันนี้สกอร์เดียวกับเมื่อกี้รู้สึกคนละเรื่องเลย แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ save อันนี้ไว้ ให้ เดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวส่ง ส่งใน เอ๊ะหมดหายไปยังยังอยู่ไหม เออ อ่ะ คราวนี้นะ ปึ๊บ ไอ้ไอ้นี่ตีไอ้นี่ไอ้นี่ไม่สนใจไอ้นี่ฆ่าไปเฉยๆไอ้นี่ไอ้ เพราะว่าคนอ่ะมัน ตีแค่แลกไปเรื่อยๆอ่ะ มีทริคแค่ว่าอย่าให้มัน อย่าแทงมันแค่นั้นแหละ เนี่ย เออเรา พี่เอาตีไฟออกก่อนคราวนี้พี่ เน้นไว้ คราวนี้ใช่ไหม มันติด purity พี่ก็ยังไม่ทำอะไร ตีให้มันลดคีบไปก่อน อ่ะสลายหมอกบนพื้นมันออกซะ อ่ะคราวนี้ก็เหลือตรงกลางแล้ว ดู เร็วขึ้นเร็วขึ้น เกี่ยวเกี่ยว เนี่ยเห็นไหม อ่ะพอมันใกล้หมดแล้วนะเราเติมไฟฟ้าเข้าไป เห็นไหม เอาไฟน้ำ เห็นไหม น้ำ เอาไฟ เอาไฟ ดูสิ มันไม่เห็นทำอะไรเลย อ่าก็จบเซตนี้ ที่เหลือก็ มันอันนี้ก็ตีธรรมดาละเพราะว่ามันจะไม่เป็นศูนย์แบบนั้นละ เราก็ใส่โซคอ อ่ามีอะไรก็ใส่ไป กะเอากะเอาเราตีสัก skill สักสองท่าก็พอ อืม แป๊บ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 คืออย่าให้มันหมดอ่ะคือถ้าแม่นถ้าแม่นเราก็จะดูหรือว่าเราจะนับในใจหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ว่าปกติก็ใช้ท่าสักสองท่าอย่างเช่นเราใช้ท่านี้ หรือท่านี้ เราก็เติม ท่านี้เราก็เติมในจะเติมด้วยยันก็ได้จะเติมด้วยโซคอก็ได้